สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เป็น Samsung A ห้าหนึ่ง นะครับ เปลี่ยนแบบง่ายๆนะครับวันนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับทำการถอดฝาหลังครับ ฝาหลังตัวนี้ แค่แกะนะครับ แกะ ใช้ไพ่หรืออะไรได้ครับ ที่ว่า ลักษณะเป็นแบนๆนะครับ รูดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นทำการไขไขน็อตออกนะครับ ทุกตัวนะครับ หลังจากที่เราไขน็อตออกแล้วนะครับ อย่าลืมถอดถาดซิมออกนะครับ ถาดซิมตัวนี้ครับ ก่อนจะแกะฝานี้ออกต้องถอดถาดซิมออกก่อนนะครับ ถ้ามาแกะตัวครอบนะครับครอบแผงครอบครอบบอร์ดเนี่ยนะครับ แนะนำให้แกะบริเวณ ช่องถาดซิมนะครับ มันจะออกง่ายครับ ทำการแกะ ซ็อกเก็ตแบตเตอรี่นะครับ ผมจะแกะแผงไว้ก่อนนะ เพื่อไม่ให้เสียหายนะครับ อันนี้เป็นซ็อกเก็ตจอนะครับ แกะออกได้เลยครับ ต่อไปก็ทำการแกะจอนะครับ คือจอตัวนี้มันแตกแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่าแกะ แล้วมันจะเสียหาย เพราะว่ามันคนละส่วนกันนะครับ แกะได้เลยครับ แกะจอออกแล้วครับที่เปลี่ยน ต่อไปเราจะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ ทำความสะอาดนะครับ บริเวณขอบกาวนะครับ ครับผมหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการลงจอนะครับ โดยการติด กาวนะครับ บริเวณขอบนะครับ แต่กาวถ้าเพื่อนๆซื้อจากในเน็ตมาจอครับ มันจะมีกาวอย่างนี้ให้ก็ใช้ได้นะครับ เหมือนกันครับ แต่ผมใช้ เทปอาเทป ยึดไว้ด้วยครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ ตัวเทปตัวเทปนี้ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่กาวที่เขาแถมมาให้ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเหมือนกันครับ เหมือนกัน ผมใช้ให้ดูก็ได้ครับ วันนี้มือสั่นครับง่วงนอน นี่ครับกาวที่เขาแถมมาให้ก็ใช้ได้ครับ อันนี้จะเป็นกาวใสนะ แล้วแต่บางร้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อจากในเน็ตมานะครับ ต่อไปก็ทำการลงจอนะครับ อย่าลืมใส่แพรนะครับ ตามลูกศรนะครับ ใส่ซ็อกเก็ตตามเดิมนะครับ ต่อไปก็ยึดจอนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์หนีบก็ใช้เป็น ยางได้นะครับ ถ้าไม่มีตัวหนีบหนีบจอครับ แต่ผมใช้เป็นยางให้ดูแล้วกันนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ มันไม่ได้เสียหายอะไรครับ ใช้ได้ครับ อย่างผมเวลางานรีบๆก็ใช้อ่าใช้ยางเหมือนกันครับ เนื่องจากอุปกรณ์ไม่พอครับ แต่ถ้ามีอุปกรณ์หนีบพวกนี้ก็ใช้หนีบไปเลยนะครับ อ่า ทำการยึดขอบเลยครับ โอเคครับ ต่อไปก็รอกาวแห้งนะครับ ระหว่างรอกาวแห้งก็ทำการใส่น็อตคืนที่เดิมนะครับ ใส่ไปเลยครับ เมื่อกาวแห้งแล้วก็ทำการแกะยางออกครับ ทำการใส่ฝาหลังนะครับ อันนี้คราบกาวลูกค้าเคยแกะเครื่องมาแล้วครับ
อยากไปน้องวิว
อะ
คนละทัวร์กับน้องวิว
ทำการแกะกาวออกนะครับ จากนั้นก็ทำรอกาวแห้งนะครับ เป็นอันเสร็จครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ ติดตามนะครับ อย่าลืม นำเป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ